ได้มาแสดงความชื่นชมยินดี กับท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูล เจ้าอาวาสวัดเค็งใหญ่ ในฐานะท่านได้รับแต่งตั้ง เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ หัวตะพานดังท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่แล้ว ในการนี้ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะสงฆ์ และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่บอกเด้อมันนี้ภาษาไทยสร้างมัน ที่บอกภาษาลาว พระครูวิโรจน์วรานุกูล หรือหลวงพ่อน้อย เพิ่นเป็นพระตัวน้อยแต่ใจใหญ่ ใจใหญ่นี่คือใจที่มีความเอื้อเฟื้อเจือจุนกับญาติกับโยม กับคณะสงฆ์ทั้งหมด อาตมาอยู่กับเพิ่นมานี่ ตั้งแต่ปี 42 20 กว่าปี แล้วก็มายกเป็นที่ปรึกษา ฮู้จักดี อาตมาดูแลคือลูกคือหลาน เป็นพระที่หลวงพ่อปั้นมากับมือ สิมาเป็นเจ้าวาดแข้งใหญ่ ก็เพราะหลวงพ่อนี่มีส่วน บอกทุกอย่างแนะให้ทุกอย่าง บ่เคยขาดไปมาหาสู่ คำว่าเพิ่นใจกว้างใจใหญ่นี่มือนี่ เป็นมือ ที่รองรับคำพูดหลวงพ่อ ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง ทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมดรองจังหวัด หมู่พวกของเพิ่นพระคู่พระขั้นทั้ง6จังหวัด ก็ว่าได้เจ้าคณะจังหวัดศรีเกษก็มาอยู่นี่ เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารก็มาอยู่นี่ เพราะอะไร เพราะความ เอื้อเฟื้อของพระครูหน่อยที่มีต่อพระผู้ใหญ่ และหมู่พวกของเพิ่นเนี่ย6จังหวัด ระดับผู้บริหารหรือผู้ปกครอง ที่บ่ฮู้หลวงพ่อน้อย หรือพระครูน้อยบ่มีดอกฮู้หมด เพราะเพิ่นนี่ ว่าง่าย บอกให้กระโดดน้ำก็กระโดดบอกให้ขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นมัดแหละ นี่คือพระที่มีใจกว้างเอื้อเฟื้อเจือจุน บอกง่าย บอกง่ายๆคือพระที่บอกง่ายนะสุวโจ พระที่ว่าง่ายพูดง่าย เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพิ่นได้ถูกหล่อหลอมมาจากหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภออำนาจ เพิ่นเคยอยู่หันมาก่อน บัดนี้ทางบ้านแข้งเฮา มีปัญหา ก็เลยได้อาสาขอร้องกันให้มาอยู่ทั้งพี่ อาตมาก็ฮู้อยู่ดอกฮู้หมด ว่าบ้านแข้งใหญ่ปฏิเสธเพิ่น ยกมือขึ้นเบิ่ง ไปปฏิเสธ ก็สร้างโยมโยมสิเว้าจังใดก็สร้างเพิ่นเฮาไปกอบกู้หลวงพ่อใหญ่นั่น เคารพนับถือกับหลวงพ่ออยู่ก็อยากหาพระที่ เป็นลูกหลวงพ่อเนี่ยให้มาอยู่กับพ่อออกแม่ออกผ้ามาแม่ออกแม่ยังสั่ง บัดนี้เพิ่นผ้าสางคือบ่ผ้าสางผ้าแฮดคือบ่ผ้าแฮด พอออกเมตตาสองหน่วยแม่ออกเมตตาสองหน่วยก็เบิ่งเอาเองในวัดนี้แม่นบ่นายก อาตมาจึงบอกว่า บ่ได้ผิดหวังดอก ส่งลูกส่งหลานมาอยู่นี่ บัดนี้ นอกเพิ่นได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วมาได้เป็นรองอำเภอนี่ หลวงพ่ออุ้มชูเพิ่นมาพระผู้ใหญ่ซอยอุ้มชูกันขึ้นมา ให้เพิ่น งดงามในตำแหน่งเจ้าอาวาสงดงามในตำแหน่งรองอำเภอของเพิ่น มีคนใฝ่ฝันหลายในรองอำเภอ แต่มันบ่มีเส้นแต่ทั้งพี่เพิ่นมีเส้นมีสาย ก็เพราะความดีของเพิ่นนี่แหละ บ่ได้บอกกันมาหลายเด้เพราะเพิ่นเป็นหมู่เป็นพวกกันฮู้จักกัน บัดนี้ทั้งพี่ได้ดีได้ดีหมู่พวกก็มาหานี่คือความใจกว้าง ครูบาน้อยเฮ็ดไว้กับหมู่กับพวกมื้อนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วว่า เฮ็ดไปแล้วบ่ได้เสียหายให้จำไว้ ที่เฮา เหน็ดเหนื่อยไปมาหาสู่ กับหมู่กับพวกนี่บ่ได้เสียหายมื้อนี้เพิ่นก็มาแสดงให้เห็นชัดเจนแล้ว หลวงพ่อจึงขอชื่นชมยินดี แม่ออกบ้านแข้งพ่อออกบ้านแข้ง บ่ได้ปล่อยให้ครูบาน้อยโดดเดี่ยวดอก นี่จำภาพมือนี้ไว้ ท่านนายกและหมู่พวกแต่งตัวอย่างงามทั้งแม่ออกก็คือกัน อยากให้จำภาพมือนี้จำภาพคณะสงฆ์ จำภาพพระผู้ใหญ่เพิ่นมาร่วมงานจำภาพญาติโยมของเฮาเพิ่นมาแห่มาแหน มาเฮ็ดจังใดให้เฮามือนี้ให้จำมือนี้ไว้ในดวงใจตลอด จะได้เป็นกำลังใจในการพัฒนา เพราะเฮานึกถึงภาพมือนี้ญาติโยมบ่ได้ปล่อยโต บ่ได้ละทิม แม่ออกมาเป็นยาใจให้หมดทั้งมือนี้ ท่านนายกเป็นหัวหน้า ถ้าจัดฉลองเขาจะจัดฉลองอยู่บ่หลวงพ่อเขาจะมาอีก นอกนายกนอก ถ้าเป็นอาตมาจัดฉลองให้คือกัน จึงขอใช้คำว่า congratulations on your success บ่ต้องแปลแปลเอง นี่ฝันมาหลายปี ประสบผลสำเร็จแล้ว ความฝันที่ฝันไว้ จึงบอกว่าพอออกแม่ออกเฮาได้ เป็นเจ้าอาวาสแล้ว ได้เป็นเจ้าคณะรองอำเภอแล้วพยายามรักษาใจไม่ออกพอออก อย่าไปถิ่มพอออกแม่ออกเป็นอันขาด แม่ออกที่เฮ็ดดีบ่ดีอย่าไปตำหนิ มาบ่แม่นหน้าที่ของพระที่ไปตำหนิญาติโยม มีแต่ชี้แนะให้เฮ็ดจังซี่จังซี่เด้อ ขอเฮาเป็นพระมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีแต่ความ เอื้อเฟื้อเจือจุนให้รักษาพื้นฐานตัวนี้ไว้ หลวงพ่อมีประสบการณ์ ในเรื่องนี้จึงบอกว่าอย่าเฮ็ดหยังอย่าไปให้กระเทือนจิตใจของญาติโยม ต้องปรึกษาหารือถึงเฮาสิใหญ่ มีอำนาจหน้าที่ใหญ่แล้วก็ต้องนึกถึงญาติโยม ที่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ต้องปรึกษาญาติโยมวัดทั้งหมด ที่พ่อปรึกษาได้ ให้ญาติโยมได้แสดงความคิดเห็นเพราะวัดนี้เป็นวัดของโยม บ่แม่นวัดของพระ แต่ว่าพระคุณน้อยมาเป็นเจ้าอาวาสมาคอยดูแลให้แม่ออกพ่อออก เพราะจังสันอย่าไปกระทบกระเทือนจิตใจเจ้าของวัดเพิ่น จำไว้เด้อ เคยเฮ็ดดีเฮ็ดงามมาตลอดอย่าให้เสียหาย คือเกลือรักษาความเข้มมันไปอยู่ไสก็ให้มันเข้มอยู่คือเก่า บัดนี้เฮาอายุยืนยาวปานใดให้มีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งจังใดก็ให้มันเข้มอยู่คือเก่า อย่าลืมบทบาทของเก่าเฮาเด้อ เฮาเมื่อยเด้เพราะหลวงพ่อเพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆ จึงขอแสดงความชื่นชมยินดีนำ นี่เห็นว่าพวกครูบาอาจารย์ที่เคยเฮ็ดดีนำกันมาเพิ่นมา จึงดีใจนำ ดีใจก็พอออกแม่ออกบ้านเข่งขอฝากเด้อ เบิ่งลูกชายหลวงพ่อ เฮ็ดหยังกับบ่งึด ครูบาน้อยได้ดิบอีกหรือกับบ่งึด เคยฟังเพลงเอ็ดตั๊กแตนบ่บ่งึดจักเม็ด นี่มือนี่ชาวบ้านเข่งนี่งึด เฮาสังคมเฮาอยู่ได้เพราะความงึดกันโอ้เพิ่นคือดีจังสันที่นี่คือเฮางึดออกมันแสดงถึงน้ำใจของพวกเฮา ถ้าบ่งึด ไผได้หยังกับบ่งึดจักเม็ดไผเฮ็ดหยังกับบ่งึดจักเม็ด นั่นเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวแล้วสิไปไสบ่รอด จำคำหลวงพ่อว่าสั้นๆเนี่ยคำว่าสังคมเฮาอยู่ได้เพราะความงึดกันอ่อนซ่อนกันเพิ่นได้ดิบได้ดีนายกเพิ่นได้เป็นนายกเทศมนตรีมา จากปีจากปีกับพวกเฮางึดเพิ่นชื่นชมยินดีกับเพิ่นไปกับเพิ่นบ้านเมืองเฮาจึงจะเจริญรุ่งเรืองได้จิตใจของแม่ออกจึงงดงามไปในตัวจำหลวงพ่อไว้เด้อ หลวงพ่อผ่านโลกมาตรงนั้นล่ะ จึงเอามาบอกบ่บอกหลายดอก บอกเอาแบบง่ายๆให้แม่ออกฮู้ว่าเฮาสังคมนี้ เฮาอยู่ได้เพราะความงึดกันถ้าต่างคนต่างบ่งึดวัดเข่งไปบ่ได้ดอกแตกแน่นอน เพราะจังสันพระกับเงินโยมโยมกับเงินพระมันก็เลยไปนำกันอองซองเลยบัดนี้เนาะ จังใดก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะสงฆ์ตลอดถึงท่าน ญาติโยมสาธุชนซึ่งมีท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเข่งใหญ่ไว้ณโอกาสนี้เด้อหลวงพ่อเมื่อย มาหลายตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่ตี 5มันเมื่อย เลยขอยุติไว้ขออ้างเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาจงดลบันดาลให้พระครูวิโรจน์วรานุกูล ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอในวันนี้ให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ญาติโยมทุกท่านที่มาในพิธีในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมุ่งมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังเจตนาจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ